หนูขอนะพี่ อย่าช่วยหนูเลย หนูชอบทะเล ให้หนูตายที่นี่อะดีแล้ว
ทำไม เธอไม่ควรจะเห็นภาพนี้อีก
เดียว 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 ไม่เป็นไรนะเดีย ทำใจดีๆก่อนนะ ฟื้นสิเดีย หายใจ หายใจสิ หายใจ
พอเถอะพี่
เราบอกเธอแล้วอะ ว่าเธอไม่ควรเห็นภาพพวกนี้อะ ยิ่งเธอเห็น มันก็ยิ่งทำให้เธอเจ็บ
ปล่อยหนูไปเถอะ อย่าให้หนูเป็นตัวปัญหาของใครอีกเลย
ไม่
เจ้าท้องฟ้าเจ้าเองก็มีน้ำตาหยดลงมาในวันที่เธอร่ำลานี่ท้องฟ้ากำลังร้องไห้เป็นเพื่อนฉันคนนี้อยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะเดีย เธอจะต้องไม่เป็นอะไร
<coughs> โนหนึ่ง
บอสเหรอครับ
อืม สิ่งที่ท่านกำลังทำเนี่ยมันผิดกฎของศูนย์ แต่ท่านเลือกทำสิ่งถูกต้องแล้ว เราเพิ่งรู้มาว่าร่างของวิญญาณดวงนี้จริงๆแล้วยังไม่ตาย
ถ้ายังไม่ตายแล้ววิญญาณมาโลกหลังความตายได้ยังไงครับ
ไม่มีเวลามาถามอะไรแล้ว ท่านมีเวลาถึงแค่พระอาทิตย์ขึ้น ไม่อย่างนั้นวิญญาณดวงนี้จะสลายไป ส่วนท่านที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอดีตของวิญญาณ ก็จะถูกโทษหนัก
ผมต้องทำยังไงครับบอส
ก็พาวิญญาณไปเข้าร่างสิ ถามได้ และจำไว้อย่าใช้พลังถ้าไม่จำเป็น
ปล่อยหนูไปเถอะ
ฉันจะไม่ปล่อยให้วิญญาณของเธอสลายหายไป
ใช่ ปล่อยสลายหายไปไม่ได้
ชีวิตของเธอ ยังมีอีกหลายมุมที่ต้องได้เห็น
ใช่ เธอต้องได้เห็น ฉันไปก่อนละ I say goodbye.